สวัสดีครับ อยู่กับฟิล์มมานิดพบประชาชนนะครับ ก็วันนี้เรามาเดินกันที่พระบรมมหาราชวังนะครับ วัดพระแก้วนี่สวยไหม อ่าแล้วเมื่อกี้ผ่านกระทรวงกลาโหมมาแล้ว อยู่กับน้องหยกแล้วก็พี่ๆชาวคณะนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้สนุกแค่ไหน
คือวันนี้ไม่คิดว่าจะร้อนขนาดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวโควิดค่ะ โควิดตายแล้ว
คุณอยากขับมอเตอร์ไซค์คันนี้ไหม
เป็นไงบ้างครับ
ดีครับสนุกดีครับ
ได้รูปเยอะไหมพี่
เยอะ เยอะ เยอะมาก
<laughs> อันนี้กล้องอะไรมาพี่
Mark สองกับ Mark Four
อ๋อ ตัวใหม่ รอดูรูปพี่ ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ
อ๋อ ได้รูปเยอะไหมครับ
เดินสนุกมากครับวิวสวยอากาศดี แวะกินไอติมกันด้วยสนุกสนาน
อร่อย
ครับสนุกสนานมากครับ ก็โอเคอยู่นะครับ พอไหวครับพอไหว จริงๆจะเน้นเอาเอาไอ้เจ้าเลนส์วายมาทดลองถ่าย portrait ดูก็โอเคครับ
เป็นคริสต์มาสที่เฮฮาได้อากาศดี ก็ได้ลองเลนส์ได้ลองกล้องอะไรอย่างนี้ด้วย
อ่า
ฟิล์มมานิดพบประชาชนครั้งที่ห้า
สามสองหนึ่ง